หมาป่าแห่งเมืองเบียร์ โวล์ฟบวร์กเปิดบ้านเอาชนะแวร์เดอร์ เบรเมนไปแบบสุดมัน ห้าถึงสาม คว้า สาม คะแนนสำคัญในศึกบุนเดสลีกาเยอรมนีการแข่งขันฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมนีฤดูกาล สองพันยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด เมื่อคืนวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน หกสาม มีแข่งหนึ่งคู่ หมาป่าแห่งเมืองเบียร์ โวล์ฟบวร์กอันดับ หก ของตารางเปิดสนามโฟล์คสวาเกนอารีนารับการมาเยือนของนกนางนวล แวร์เดอร์ เบรเมนอันดับ เก้า ของตารางเปิดฉากครึ่งแรกนาทีที่ สิบสาม เบรเมนได้ประตูขึ้นนำ หนึ่งถึงศูนย์ จากจังหวะที่ยูยาโอซาโกะเปิดบอลให้เลโอนาร์โดบิทเทนคอร์ดยิงเข้าไปตุงตะข่ายจากนั้นนาทีที่ ยี่สิบสอง โวล์ฟบวร์กตีเสมอเป็น หนึ่งถึงหนึ่ง เมื่อมาเซนและโกรอีกจ่ายบอลขึ้นมาให้โบเต้บากูซัดด้วยซ้ายจากนอกกรอบบอลพุ่งเสียบมุมเข้าไปอย่างเฉียบขาดถัดมา สาม นาทีโวล์ฟบวร์กแซงนำ สองถึงหนึ่ง จากจังหวะที่โจซิบเรกาโลเปิดบอลให้จอห์น แอนโธนีบรูคขึ้นโหม่งเข้าไปอย่างสวยงามถึงนาทีที่ สามสิบหก เบรเมนตีเสมอเป็น สองถึงสอง จากการยิงของเควินโมวันแต่นาทีที่ สามสิบเจ็ด โวล์ฟบวร์กก็ขึ้นนำอีกเป็น สามถึงสอง จากวูดเวกฮอสจบครึ่งแรกโวล์ฟบวร์กยังนำแวร์เดอร์เบรเมนอยู่ สามถึงสอง กลับมาเล่นต่อครึ่งหลังนาทีที่ สี่สิบเจ็ด เบรเมนตีเสมอเป็น สามถึงสาม จากการทำเข้าประตูตัวเองของจอห์น แอนโธนีบรูคผู้เล่นโวล์ฟบวร์กจากนั้นนาทีที่ เจ็ดสิบหก โวล์ฟบวร์กได้ประตูขึ้นนำ สี่ถึงสาม จากวูดเวกฮอสและถือเป็นประตูที่สองของเจ้าตัวในเกมนี้อีกด้วยถึงนาทีที่ แปดสิบ เบรเมนต้องมาเหลือผู้เล่น สิบ คนเมื่อเควินโมวันที่มีใบเหลืองติดตัวก่อนหน้านี้ไปทำฟาวใส่ผู้เล่นโวลือไฟบวกทำให้โดนแสบเหลืองที่สองกลายเป็นใบแดงไล่ออกจากสนามทันทีแค่นั้นยังไม่พอเข้าสู่ช่วงทดเจ็บนาทีที่ เก้าสิบบวกห้า โวล์ฟบวกหนีเป็น ห้าถึงสาม จากบาตอสเบียเล็กช่วงเวลาที่เหลือทั้งสองทีมทำอะไรกันเพิ่มไม่ได้จบเกมโวล์ฟบวกชนะแวร์เดอร์ เบรเมน ห้าถึงสาม เก็บเพิ่มเป็น สิบเจ็ด คะแนนขึ้นมาอยู่อันดับ ห้า ของตารางส่วนเบรเมนมี สิบเอ็ด คะแนนเท่าเดิมรั้งอันดับ เก้า